สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่องกดชาพีวันนี้นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับกดชานะคะ กับไพ่เล่าเรื่องนะคะ เป็นไพ่ทาโรต์สำรับนี้นะคะ วันนี้นะคะว่าจะเป็นพลังงานของใครเข้ามาดูคลิปกดชานะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์และเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลทุกท่านนะคะ ในการเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ เพราะว่าเราเป็นคลิป random นะคะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ครูบาอาจารย์ไพ่นะคะ อยากสื่อสารอะไร หรือครูบาอาจารย์ของคุณอยากสื่อสารอะไรผ่านหน้าไพ่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ลมแรงนะคะ ก็ ความกดอากาศน่าจะต่ำอีกนะคะ วันนี้นะคะ ดูกันนะคะ กดชาขอเปิดพลังงานนะคะ สัก2ใบก่อน อันนี้นะคะ4ดาบนะคะ เป็นการที่ พักผ่อนหรือการ ทำสมาธิอะไรบางอย่างนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอสัก1ใบก่อนนะคะ เป็นบริบทนะคะ แล้วก็สี่เหรียญค่ะ พลังงาน4ดาบ แล้วก็4เหรียญ4 4 เป็น8นะคะ เพราะว่าไพ่4ดาบนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่าเป็นการหยุดพัก ให้คุณกลับมาหยุดพักนะคะ แล้วก็ทบทวนตัวเองนะคะ ในสิ่งที่ คุณได้ ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็เป็นการที่เหมือนกับว่า ให้คุณหยุดพักก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรผีผามนะคะ เพราะว่าได้ไพ่สี่เหรียญนี้นะคะ สี่เหรียญเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าคุณกำลังกอดเก็บในสิ่งที่เรื่องราวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่อง ความเหนื่อยล้าต่างๆก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงิน ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่เหรียญนี้ขึ้นนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ถ้ามีการลงทุนหรือว่าทำอะไรนะคะ คุณอย่าเพิ่งลงทุนอะไรใหญ่ ๆ หรือว่า เก็งอะไรที่มันเขาเรียกว่าผีผามหรือว่าเป็นการใหญ่เร่งด่วนอะไรนะคะ เพราะว่าไพ่บอกว่า ให้คุณหยุดพักก่อนนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเครียดนะคะ อย่าทำอะไรผีผาม แล้วก็ อย่ากอดเก็บอารมณ์ ในความรู้สึกที่เป็นพลังงานลบไว้นะคะ คุณจะต้องกลับมาพักผ่อน พัก ใจ พักร่างกายของคุณนะคะ เพื่อเตรียมตัวนะคะ กับบริบทหรือว่าชีวิตในการทำงาน นะคะ หรือว่าเรื่องราว ชีวิตประจำวันให้มี ศักยภาพดียิ่งขึ้นนะคะ มันเป็นไพ่ของ การหยุดพักทบทวน แล้วก็ไม่ผีผามนะคะ กับสิ่งที่กำลังกระทำอยู่นะคะ คือให้ทบทวนก่อนนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเรื่องราวอะไรลงไป ก็คืออย่าเพิ่งผีผามนะคะ ให้กลับมาทบทวนก่อน ช่วงนี้คุณก็ ดูเหมือนกับ กำลังเขาเรียกอะไรคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะในเรื่องของอาจจะเป็นการเซฟการประหยัดในการค่าใช้จ่ายบางตัวบางอย่างนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งกอดเก็บอะไรไว้ในอกในใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณคิดมากต่างๆนะคะไพ่ก็บอกมาตามนี้นะคะ แล้วเรามาดูพลังงานกันนะคะว่าไพ่อยากสื่อสารอะไรนะคะอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือว่าเป็นงานล้นมือช่วงนี้ของคุณก็ได้นะคะให้คุณน่ะดูแลสุขภาพแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะไพ่กำลังขึ้นมาอยู่นี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยก็เหมือนกับว่า ถ้าหากว่าคุณมีงานที่จะต้องทำเร่งด่วนนะคะไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งหักโหมนะคะ ให้พักผ่อนบ้างนะคะตรงนี้นะคะ สรุปง่ายๆก็คือการหยุดพัก หรือรักษาความมั่นคงของตัวเองนะคะที่มีและระมัดระวังในเรื่องของทรัพยากรของคุณด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพนะคะหรือก็เรื่องใจนะคะที่คุณอาจจะคิดกังวลอะไรต่างๆนานานะคะ ให้เพราะว่าทุกเรื่องเนี่ย มันจะทำให้คุณน่ะ เขาเรียกว่า พอคุณ เครียดหรือว่าเก็บมาคิดมากนะคะมันก็ส่งผลในเรื่องของสุขภาพของคุณได้นะคะแล้ววันนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า ครูไพ่นะคะอยากเล่าเรื่องอะไรนะคะ กดชาขอเปิด สัก4 ใบก่อนนะคะว่าครูไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรนะคะวันนี้นะคะ ใบแรกนะคะ The High Priestess ค่ะ ขอสัก4ใบนะคะ ใบที่2นะคะ1ไม้เท้านะคะ ใบที่3นะคะ8เหรียญนะคะ เนี่ยค่ะเหมือนกับคนกำลังมุ่งมั่นนะคะตั้งใจในหน้าที่การงานจริงๆด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่าไพ่เหรียญขึ้นนะคะ คนชอบทำอะไรแบบว่าเพียรพยายามด้วยนะคะแล้วก็7ไม้เท้านะคะ ให้ครูบาอาจารย์นะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะเปิดไพ่แนะนำ1ใบนะคะ เป็นไพ่ The Emperor นะคะไพ่ The Emperor นี้นะคะก็บ่งบอกว่า ไพ่นะคะอยากแนะนำว่า ให้คุณนะคะ ใช้พลังงานในความมั่นคงตัดสินนะคะก็คือ The Emperor เนี่ยนะคะ เป็นไพ่ที่กำหนดทิศทางในตัวของคุณเองนะคะแล้วก็การกำหนดทิศทางเนี้ยคุณมีความสามารถการเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะไพ่ The Emperor นี้นะคะ แล้วก็การมั่นใจว่าตัวเองนะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ ตั้งขอบเขตให้ชัดนะคะว่า คุณน่ะกับเรื่องงานนี้นะคะ แบ่งเวลานะคะ ในการทำงานนะคะอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะว่าอะไรทำก่อนทำหลัง แล้วก็ ไพ่ก็อยากจะบอกว่าคุณต้องใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะคะในการทำงานนี้นะคะ อย่าให้สถานะในเรื่องของความกลัวนะคะมาเป็นสิ่งกีดขวางในการทำงานของคุณให้บรรลุเป้าหมายที่ ชัดเจนนะคะอะไรคือสิ่งที่คุณควรจะตัดได้ก็ควรตัดนะคะความกลัวอะไรที่มันไร้เหตุไร้ผลนะคะให้คุณตัดออกนะคะเพราะว่าเป้าหมายที่แท้จริงอ่ะคุณจะต้องมีแพลนของตัวคุณเองนะคะว่าคุณจะต้องทำเป้าหมายเนี้ย หรือว่าถ้าหากว่าคุณทำงานนะคะเกี่ยวกับสร้างยอดขายหรืออะไรก็ตามนะคะคุณจะต้องวางเป็น skill ใช่ไหมคะว่า คุณจะต้องทำให้ได้ยอดสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ไม่ผลีผลามนะคะแล้วก็ไม่ด่วนตัดสินใจจนเร็วเกินไปนะคะวางแผนทำทีละขั้นตอนนะคะแล้วก็ ไพ่ The Emperor นี้นะคะก็บ่งบอกว่า เป็นโครงสร้างและก็แผนงานคุณไม่ต้องรีบร้อนนะคะแต่คุณต้องวางแผนหรือว่าโครงสร้างของคุณในการทำงานให้ชัดเจนก่อนยิ่งคุณวางโครงสร้างในชีวิตหรือว่าการทำงานชัดเจนเท่าไหร่นะคะความกลัวของคุณนะก็จะลดน้อยลงมานะคะ และคำแนะนำจากไพ่นะคะในเรื่องของการทำงานก็ตามกำหนดว่า คุณจงใช้ การพากเพียรของคุณหรือว่าการที่คุณรู้ในเป้าหมายที่คุณจะทำใช้ความเป็นมืออาชีพของคุณนะคะนำทางในเรื่องนี้นะคะ คุณอาจจะต้องยืนหยัดต่อหน้าความหวังหรือว่าแรงกดดันต่างๆนะคะแต่คุณจะต้องยืนหยัดต่อไปนะคะแล้วก็ ถ้าหากว่าคุณมีโอกาสนะคะไพ่ก็บอกว่าอย่าให้ความกลัวความไม่มั่นคงมาขัดขวาง ในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจในครั้งสำคัญนี้นะคะ คำแนะนำนะคะก็ สรุปสั้นๆนะคะว่าไพ่บอกว่าให้ยืนให้มั่นนะคะในจุดของตัวเองกำหนดกติกาของตัวเองให้ชัดเจนใช้เหตุผลนำทางนะคะทำสิ่งที่ควบคุมได้อย่างเด็ดขาดเพราะว่าไพ่ The Emperor นี้นะคะเป็นคนชัดเจนมีเป้าหมายแล้วก็มีกฎระเบียบในตัวนะคะ แล้วก็อย่าให้ความกลัวนะคะเป็นเข็มทิศนำทางคุณนะคะ ครูไพ่ก็อยากจะบอกว่าการตัดสินใจทุกเรื่องนะคะไม่ให้คุณลังเลนะคะให้คุณนะคะเจาะจงนะคะแล้วก็เป็นการตัดสินใจนะคะที่ใช้เหตุผลนำทางนะคะอย่ากลัวอย่าวิตกกังวลใดๆจนเกินไปอะไรตัดได้ก็ควรตัดนะคะ ทำเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนให้งานนี้เป็นระบบระเบียบนะคะแล้วคุณก็จะผ่านในส่วนของความกลัวนี้ไปได้ค่ะโอเคกดชาก็จบการทำนายไพ่ในวันนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะก็ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่มารับชมช่องกดชาพีนะคะวันนี้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กดชานะคะแล้วก็ไพ่ในเรื่องครั้งต่อไปกดชาจะทำคลิปอะไรก็ มารับชมรับฟังกันต่อนะคะวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ